อุ๊ยได้มาเจองานแต่งงานพอดีเลยค่ะ เจ้าสาวแบลเจ้าบ่าวหล่อเชียว แบลจุงเลย มาแต่งงานค่ะคู่ที่สองแบล แล้วคนนี้เมื่อไหร่จะแต่งงานคะ อ๋อยังไม่มีคู่เลยอ่ะ รอคู่อยู่ คนนี้นะคะอุ้ยไปดูซากุระกันดีกว่า มี มีร้านกิน แบลจู อะไรเช สมุย ซากุระแบลซากุระน่ารัก สวยจุงเลย สวยไหมคะคุณแม่ ซากุระสวยจุงเลย สวยจุงเลย วันนี้ก็สวยค่ะ แม่มาตรงนี้เลย ฝนจะตกแล้วเนี่ย เป็นวิดีโอนะคะ สวยไหมคะคุณแม่สวยไหมคะ แดงอื้อเลย
建物に入るように。
สวยจุงเลย